สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Healthy Friday ครับพบกับอาจารย์ดรอลิสานานาและผมชัยวัฒน์อนุตกุลชัยครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ซ่านะฮะอาจารย์ลิซ่าหรืออาจารย์ซ่าเด็กๆเรียกอาจารย์ซ่าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ส่วนมากอาจารย์ซ่า
ซ่ามาก
ซ่าสุด
<laughs> แต่วันนี้จะไม่ได้พูดถึงอาการเดียวนะฮะ
ๆถูกต้อง
จะพูดถึงอาหารที่มันมีประโยชน์และมันช่วยได้หลายเรื่องเลย
ใช่ค่ะ
นั่นก็คืออาหารประเภทไหนครับอาจารย์
ที่มีโอเมก้า3เยอะ
ปลาทะเล
ค่ะ
เท่านั้นไหมฮะ
จริงๆมันมีหลายอย่าง
หลายอย่างนะครับ
มันมีหลายอย่าง
ประโยชน์ของมันก่อนดีกว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องโอเมก้า 3 มันดียังไงครับ
คือส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยคนเน้นโอเมก้า3 เพื่อเรื่องหัวใจโรคหัวใจนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ลดการอักเสบของหลอดเลือดแดง
ฮะ
นะคะจะเป็นอัลไซเมอร์เอยหรือพาร์กินสันก็ช่วยได้
เหรอครับ อ๋อจะช่วยชะลออาการแบบนั้นหรือไม่ให้เป็นได้ป้องกันได้
ถูกต้อง ใช่ชะลอป้องกันได้อีกอันนึงก็จะเป็นพวกข้อเสื่อม
ข้อเสื่อมอ๋อได้ด้วยเหรอครับ
arthritis ก็ช่วยได้ก็ลดการอักเสบ
ข้ อต่างๆของร่างกายนี่แหละฮะอ๋อ
ใช่ถูกต้องนะคะก็ได้เหมือนกันหรือบางทีในคนท้องเขาก็จะแนะนำใช่ไหมคะให้ทานปลาหรือปลาที่มีโอเมก้า3 เพราะว่าเขาเชื่อว่าโอเมก้า3เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญในการช่วยบำรุงหรือการสร้างสายตาหรือหัวสมองของทารกในครรภ์
ครับ ฮะ ครับ อ๋อ
นะคะก็ช่วยตรงนั้นด้วย
ครับเราจะทำอะไรครับเห็นมีแซลมอนวางอยู่
วันนี้เราเป็นเมี่ยงปลาแซลมอนย่าง
เมี่ ยงปลาแซลมอนย่าง
อย่างแรกเราปรุงก่อนนะคะ
ปรุงก่อนเอาปรุงก่อนนะ เห็นมีพริกไทยเกลือ
พริกไทย นะคะพริกไทยดำแล้วก็เกลือก็ปรุงตามชอบนิดๆหน่อยๆอันนี้พริกไทยก็ให้หอมให้อะไรของเขาไป
นะ ปรุงใส่นี้เลยนะฮะ โรยไป โรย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 ไทยเสร็จโรยเกลือฝั่งนี้นิดนึงนิดนึง่นิดนึงให้มีความเค็มหน่อย
นะคะ ใช โอเคเรา happy ปุ๊บเรานำมาเสียบไม
เสียบไม้นะฮะ
้
ตอนนี้แซลมอนเราที่ถูกเสียบนะก็พร้อมอยู่แล้ว
ค่ะเราก็วอร์มกระทะก่อนเลยได้
วอร์มเตาก่อนนะฮะเพราะเราใช้วิธีย่างกับเตาเหมือนเดิมเราใช้ใบชะพลูมาพันอีกที
ใช่ถูกต้อง
ครับ
นะคะ
ก็จะได้ความหอมนะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยเราด้านที่สีเข้มเนี่ยออกนอกนะฮะ
พันไปเลย ได้ใช่ค่ะพอพันหมดใบปุ๊บเราเอาใบตรงรอยต่อเนี่ยลงกระทะ
ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมขอเก็บรอยต่อเล็กน้อยนะแล้วก็วางอย่างนี้แต่ก่อนอื่น
ใช่แต่ว่าถูกต้องเราต้องใส่น้ำมันก่อน
ทาให้ทั่ว
ค่ะให้ทั่ว
ไฟอ่อนๆนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้เราต้องใจเย็นๆหน่อย นะคะ พอได้ละอ่ะเริ่มร้อนเราก็ค่อยๆลง
ไฟอ่อนที่สุด
สวยงาม ถ้ามันเริ่มคิดว่าด้านหนึ่งมันสุกแล้วเราก็ต้องค่อยๆพลิกเพราะเราก็ไม่ได้อยากให้ใบเขาไหม้
ครับ
นะคะ ถ้ารู้สึก
ต้องใช้ไฟอ่อน
ใช่ค่ะถ้ารู้สึกว่าด้านหนึ่งเราค่อยๆสังเกตดูว่าสีมันจะออกข้นๆหรือว่า
ๆฮะ
เราก็ค่อยๆพลิก
เดี๋ยวยังขออีกนิดนึงยังได้อยู่นะฮะเพราะว่า
ก็ได้ ถ้าปลาเริ่มไม่ใสแล้ว
ใบชะพลูอาจจะไหม้ไปก่อน
ถูกต้อง <laughs> ต้องหนึ่งค่อยๆดูใจเย็นๆถ้ารู้สึกไฟร้อนก็หรี่ไฟหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหา
<laughs> ฮะ ฮะ นี่เราเป็นการทำเมี่ยงแต่เป็นเมี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งวิธีการจะเสิร์ฟก็ไม่ใช่เมี่ยงแบบเราห่อเมี่ยง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นคำอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อันนี้ก็อาจจะออกแนวแบบฟิวชั่นนิดๆเป็นทันสมัยหน่อย
อ่า ครับ
อาจใช้เป็นอาหารทานเล่น appetizer อะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าทานง่าย
อ๋อฮะ ครับ ครับ
นะคะ
นี่กลับด้านแล้วนะ
หรือจริงๆแล้วมันเป็นอาจจะเป็นแบบอาหารที่เหมือนจะดูสนุกอะเราแบบให้เด็
ครับ อ๋อใช่มาช่วยกันทำช่วยกันเล่นได้อย่างเงี้ยนะฮะ
กช่วยมีส่วนร่วมถูกเขาก็เป็นการส่งเสริมให้เขาทานปลาด้วย
ฮะ
นะคะ เงา โอเค
แซลมอนก็เริ่มจะเนื้อเริ่มสุกเป็นสีส้มสวยละ
ใช่ค่ะเห็นละ โอเคไม่น่าจะนานมากเพราะปลายังไงก็แป๊บเดียวก็สุก
อ่า ครับ ใช่ฮะนี่น่าจะสุกเกือบหมดแล้วนะครับ
เกือบหมดละใครที่ชอบดิบนิดหน่อยก็จะยกก็ได้ก็แล้วแต่
เร็วแล้ว นี่เหลืออีกนิดหน่อย ที่เราลงไปทีหลังแสดงว่าน้ำมันจากปลาแซลมอนนี่ก็มีมากพอสมควรนะ
ถูกต้องทำธรรมชาติของเขาตอนแรกที่เราสังเกตเนื้อปลาตอนที่ยังไม่สุกเนี่ยมันจะมีเส้นสีขาวๆเป็นริ้วๆอันนั้นก็เป็นไขมันธรรมชาติของเขา
ฮะ อ่า ครับ อ่าใช่ครับ คือส่วนที่มันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมว่าน่าจะได้แล้วนะเพราะดูจาก
ได้แล้วค่ะ เราก็ปิดไฟได้แล้วก็พักไว้ก่อน
สีสันก็สุกทั้งหมด อ่า ผมพักแซลมอนของเราไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มที่ว่าวันนี้ใช้อะไรฮะเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
นะคะ เป็นน้ำจิ้มแซ่บวันนี้เราเน้นแซ่บรสชาติแซ่บนะคะ
แซ่บนะฮะ แล้วนี่อะไรใช้อะไรบ้างครับ
ก็จะมีน้ำมะขาม
อ๋อ
นะคะน้ำตาลปี๊บ
ครับ
แล้วก็มีเกลือ
อืม
อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ
ครับที่จะทำน้ำจิ้ม
ใช่เราก็จุดไฟอ่อนๆเหมือนกัน นะคะ
เติมอะไรก่อนครับใส่อะไรก่อนฮะ
เราก็เอาน้ำมะขามใส่ก่อนได้เลย
จากนั้น
ก็เป็นน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะครับอู้ใช้เยอะเหมือนกันนะฮะ
นะคะ ใช้เยอะเหมือนกันใช่อย่าลืมว่าแต่เราก็จิ้มไม่ได้เยอะเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือด้วย
ฮะ ครับ
นะคะ
มาเลยครับปริมาณเกลือความหวานอะไรต่างๆเราตวงมาเรียบร้อยนะครับรสชาติก็จะกลมกล่อม
ค่ะ แล้วก็เติมน้ำหน่อยถ้ารู้สึกว่ามันข้นเกินไป
ฮะ ได้ฮะนิดหนึ่ง
นะคะ ก็สักนิดเดียวสักช้อนหนึ่ง
ฮะ ระหว่างนี้ก็ให้น้ำตาลละลาย
นะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายหน่อย
ทำไมเราไม่ใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มออกแนวนั้น
ก็ได้จริงๆก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วแต่ความแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบเลย
ฮะ แล้วแต่ชอบนะฮะ แต่วันนี้เราอยากจะลอง
เน้นเปรี้ยวอาจจะเป็นแบบเปรี้ยว
ครับ
ก็ได้นะคะถ้าละลายแล้วเนี่ยปิดไฟก่อน
เหรอฮะ
นะคะปิดไฟได้เลยเดี๋ยวเราใส่พริกอย่างสุดท้าย
ไม่ต้องให้เดือดอะไรอย่างนี้ไม่ต้องใช่ไหมฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นนี่ให้พอร้อน
ครับ
น่าจะโอเคถ้าคิดว่าพอละลายแล้วก็น่าจะใช้ได้
ได้แล้วนะฮะผมปิดไฟแล้วนะฮะ
ปิดไฟปุ๊บลดลงจากเตาแล้วก็ค่อยใส่พริกสุดท้ายเพราะกลัวพริกสุก
ใช้พริกอะไรฮะ
พริกสดธรรมดาเนี่ยค่ะหั่น
แล้วก็หั่น
เล็กๆใช่ค่ะ
ละเอียดแบบนี้ ได้เลยครับ
แล้วเราก็ใส่สุดท้ายนะคะพริกจะได้ไม่สุกมาก คนปุ๊บ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ครับ
เสร็จสิ้นภูมิใจมาก
ท่าน เรียบร้อยครับนี่คือแซลมอนเมี่ยงแซลมอน
<laughs> ย่างถูกต้อง
ย่าง เอาล่ะถึงเวลาสำคัญแล้วครับแรงการชิมมาแล้วโอ้โหหน้าตาดูดีแบบนี้ผลไม้ไหมฮะ
เย้ เอาเลยค่ะ
นะ
แต่อาจจะว่าไม้เดียวก็ไม่พอสำหรับพี่ใช่ไหมคะ
เอาแล้วคือ แน่นอนใช่ไหม เอาเลยฮะเราก็จิ้มชิมกันไป
ความมันของปลานี่มันไปตัดด้วยซอสเปรี้ยวๆซอสมะขามได้ดีเลย
อร่อยอ่ะ ใช่ฮะแล้วความหอมใบชะพลูบวกเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความ ฉุนนิดนึงของพริกไทยที่โรยเข้าไป
ใช่ค่ะ เข้ากันได้ดีมาก
เหมาะมากคือหลายท่านก็บอกว่าอ้าวโอเมก้า 3 ดีเรารู้แล้วก็จะคิดว่ามีอยู่ในปลาทะเลปลาบ้านๆเรามีไหมฮะปลาไทยปลาน้ำจืดอะไรแบบนี้มีไหมฮะ
ค่ะ มีค่ะ มีนะคะ
เหรอครับ
ปลาส่วนมากที่มีโอเมก้า3เขาจะเรียกเป็นปลาที่มันค่อนข้างมันหน่อย
ครับ อ๋อ
นะคะ บ้านเราก็จะมีปลาช่อนปลาสวายนะคะปลาทู
ฮะ ครับ
นะคะ
มีหมดเลยนะ
มีปลาจีนปลากระป๋องก็เป็นแมคเคอเรลก็มีเหมือนกัน
อ๋อเนี่ย ที่วางเนี่ยปลาช่อนเลยฮะก็มีใช่ไหม
ถูกต้องใช่ค่ะอันนี้ปลากระพงก็จะมีเหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน
นะคะเพราะจริงๆเราทานปลาอะไรก็ได้
ครับ
นะคะ
อย่างอื่นมีไหมฮะในอาหารชนิดอื่นที่ไม่ใช่ปลาครับ
มีเหมือนกันส่วนมากถ้าเป็นกรดไขมันอย่างดีใช่ไหมเขาเรียก EPA กับ
ครับ
DHA เนี่ยอยู่ในปลานะคะ
ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งเขาจะเรียก ALA
ALA
เป็นโอเมก้า 3 ชนิดหนึ่งที่อยู่ในพืช
อ๋ออ๋อพืชชนิดไหนจะมีครับ
นะคะ ก็จะเป็นถั่ววอลนัท
อืมแล้วผักอะไรอีกที่มีฮะอ๋อ
นะคะ ดอกกระหล่ำส่วนมากผักโขมก็จะมีบ้าง
ผมมี
น้ำมันก็จะมีน้ำมันคาโนล่า
ครับอุ้ยนี่ฝรั่งทั้งนั้นเลยอ่ะ
นะคะ จริงๆน้ำมันธรรมดาก็มีน้ำมันถั่วเหลืองบ้านเรา
อ๋อเหรอครับก็ได้นะฮะ
ก็มีก็ได้อยู่นะคะ
ครับ อ๋อ
แม้แต่ไข่เองก็มีโอเมก้า 3 บ้าง
โอ้เหรอฮะ
นะคะ
ก็ได้หลากหลายเหมือนกันนะฮะคือถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายที่ทั้งหมดที่พูดมาก็จะได้ปริมาณโอเมก้า3
ใช่ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ดีต่อร่างกาย
ใช่ค่ะ
ฮะได้หนึ่งเมนูแล้วนะครับเมนูต่อไปช่วงหน้าจะเป็นอะไรดีฮะ
เราก็เอาปลาที่เรามีเยอะในเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะมาทำข้าวต้มกัน
ครับ อือฮึ อ้าวแต่ปลาที่ว่าจะคือปลาอะไรนะครับแล้วเมนูที่ว่านั้นคือเมนูอะไรเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ
ค่ะ
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Healthy Friday ครับ อาหารเพื่อดูแลสุขภาพในวันศุกร์ของเรา เราพูดถึงอาหารที่มีโอเมก้า
ใช่ค่ะ
3 นะครับ
อือฮึ
ก็พูดเรื่องปลาแล้วโน่นนี่มีเยอะเลย แต่คราวนี้ช่วงนี้เป็นเมนูที่จากปลาที่เราคุ้นเคย
ถูกต้องค่ะ
คือปลา
ช่อนนั่นเอง
ช่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปลาช่อนนี่นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
บางคนไม่รู้เลยปลาช่อนมีโอเมก้า 3 ด้วยเหรอ
อ่าแน่นอน
โอเมก้า 3 เนี่ยเหรอ <laughs> มีนะฮะปลาช่อนของไทยเรานี่แหละจะทำเมนูอะไรครับอาจารย์ซ่า
อ่าใช่ <laughs> มีแน่นอนค่ะ ใช่แล้วค่ะ ข้าวต้มปลาช่อน
ข้าวต้มปลาช่อนแล้วข้าวที่ว่านี่ข้าวอะไรฮะ
ค่ะนะคะ ข้าววันนี้เราเลือกเป็นข้าวกล้อง
อ๋อ
นะคะเนื่องจากพลังงานก็จะใกล้เคียงกับข้าวสวยธรรมดาแต่เขามีกากใยเยอะกว่าเพราะฉะนั้นทานเนี่ยก็จะอิ่มนานกว่าเพราะมันย่อยยากกว่า
ครับ อ๋อ ก็ได้กากใยด้วยมีประโยชน์ด้วยนะครับจากโอเมก้า
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
3
ใช่แล้ว
ลองดูนะครับที่ข้าวต้มธรรมดาแต่วิธีการก็
อืม
จะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอน
ฮะ ทำไงก่อนครับ
เราทำน้ำซุปเขาก่อนนะคะ
อ๋อนี่เราต้มซุปไปแล้ว
เราต้มน้ำมาแล้วเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะแต่เดี๋ยวเราใช้หัวใส่หัวไชเท้าเข้าไป
ฮะ ฮะ ครับ หัวไชเท้า
นะคะเพื่อให้ทำสต๊อกนั่นแหละคือทำซุปสต๊อก
ด้วย น้ำซุปใส่หัวไชเท้าแล้วต้มต่อไป
ใช่เราก็ปล่อยเขาไว้ก่อน
ครับ
นะคะคราวนี้เราก็มาดูเรื่องทางนี้
หอมไปนะลูก ฝั่งนี้ทำอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเราตั้งไฟ
ไปก่อนนะฮะ
โอเคเสร็จแล้วเราใส่
ไฟอ่อนๆอยู่
น้ำมัน
น้ำมันพืชนะฮะ
พืช ใส่น้ำมันพืชไปเลยเราจะเริ่มด้วยการเจียวกระเทียมก่อน
อ๋อ
นะคะ ให้เป็นกระเทียมเจียวหอมๆนะคะเราก็สร้างความหอมนั่นแหละ
ครับได้ฮะ ใส่กระเทียมนะครับเพื่อทำกระเทียมเจียว
ค่ะ ค่ะ เราก็ผัดให้เขาหอมๆนะคะ
ฮะ
กลัวจะไหม้ก็ไม่ต้อง
ฮะ
เอาให้มันไหม้มากเกรียมมากนะคะ
ฮะ
พอเหลืองปุ๊บนิดนึงเรายกลงเลย
เพราะความต้องการของเราคือต้องการกระเทียมเจียว
ใช่ค่ะ งานวิจัยก็ออกมาแล้วว่ากระเทียมเนี่ยสามารถลดการเกิดมะเร็งในลำไส้ใหญ่ได้
ฮะ โอ้เหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออผมชอบกระเทียมมากๆเลยแต่ว่าการรับประทานกระเทียมเยอะเกินไปจะมีผลเสียอะไรไหมฮะ
เฉพาะกับคนรอบข้าง
เอาเลยฮะ
ในเงื่อนกินปลา
กลิ่นใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ฮะ
นะคะ ทางสุขภาพก็ดีถือว่าดี
ฮะ
อันนี้เราเริ่มเหลืองละ ก็ต้องระวังอย่าให้ไหม้มาก
อ่า ไฟอย่าไปแรงเกินไปนะฮะ
ใช่ค่ะ เราก็ลดไฟนิดหน่อย
อาจารย์ซ่าครับอย่างน้ำมันปลาอย่างเงี้ยฮะมันมีโอเมก้า3มันทดแทนได้ไหมเรากินน้ำมันปลาแทนกินปลาธรรมชาติจากอาหารอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ก็ได้อะค่ะ แต่จริงๆแล้วบางทีการกินอาหารเสริม ถ้าเป็นแง่โอเมก้า
ครับ
3 ในรูปแคปซูลใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ
ก็ได้เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะคะ
อืมครับ
ถ้าบางทีเราอาจจะไม่จริงไม่ชอบทานปลายกตัวอย่าง
ฮะ
หรือในบางกรณีต้องการโอเมก้า 3 เยอะมาก
อ่า
ซึ่งไม่อาจจะไม่สามารถบริโภคปลาได้เยอะๆกิโลถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่เราทานได้โอเมก้า
ต้องกินปลาเป็นกิโลกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
3 นะคะ
ฮะ
แคปซูลแต่คราวนี้เนี่ยตัวแคปซูลเนี่ยมันก็แต่ละยี่ห้อก็จะมีปริมาณโอเมก้า
อืม
3 ไม่เท่ากันละ
อ๋อ
อันนี้เราก็ต้องไปดูนะคะและในแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
DHA กับ EPA ไม่เหมือนไม่เท่ากันอีก
อืมงั้นต้องอ่านฉลากให้ดีสิครับ
ต้องอ่านฉลากแล้วบางทีต้องถามแพทย์ว่าแพทย์เขาอยากให้เราเพิ่มตัวไหนโดยเฉพาะ
อ๋อเลือกเองก็ไม่ได้อีกนะฮะ
อันนี้ก็จำเป็น ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทานไปซื้อเป็นทานเองเนี่ยก็บางทีก็ไม่แนะนำเหมือนกัน
นักกำ ฮะ เพราะว่าอาจจะได้ไม่ตรงกับที่เราขาดอยู่
ถูกต้องหรือทานปริมาณไม่เพียงพอก็ไม่ได้เกิดผลดีอย่างที่เราต้องการ
อืม ครับอ่า
นะคะ ตรงนั้นสำคัญอยู่
กระเทียมเจียวเราหอมแล้วนะฮะแล้วก็เหลืองได้ที่ผมเอาออกแล้วนะฮะ
ได้ที่แล้วค่ะสว่า ค่ะ เราตักแต่กระเทียมเจียวออกนะคะ พยายามเก็บน้ำมันเขาไว้ให้มากที่สุด
เก็บน้ำมันไว้ก่อน
โอเค
อ่าแล้วครับกระเทียมเจียวรอไว้ก่อน
ค่ะ
อะไรต่อฮะ
คราวนี้เราก็ผัดเครื่องนะคะเครื่องเทศที่อยู่ข้างๆนะคะ
ผัดเครื่องนะฮะ ไฟเล็กน้อย
ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ
มีอะไรบ้างฮะ รากผักชี
ที่เราตำไว้แล้ว
รากผักชีลงไปเลย
ลงไปเลย แล้วก็ต่อด้วยขิงด้วยนะคะ
ขิงนะฮะ ฮะ
อันนี้ก็จะช่วยเป็นเครื่องเทศที่จะช่วยดับกลิ่นปลาของเรานั่นเอง
อ๋อ
นะคะ นี่เราก็ผัดให้หอมเหมือนกัน
ชีขิง
พอให้น้ำมันหอมมันออกมาปุ๊บ เราก็ใส่สัดส่วนอย่างอื่นได้
ฮะ อะไรต่อครับ
เสร็จแล้วใส่เห็ดก่อนเลย
เห็ดก่อนเราใช้เห็ดอะไรฮะวันนี้
นะคะ เห็ดแชมปิญญอง
แชมปิญญองนะฮะ
นะคะ ก็หรือว่าเป็นเห็ดอื่นก็ได้ เห็ดฟาง เห็ดอะไรก็ได้ ระวังกระเด็นนะคะ ร้อน
ไม่ทันแล้วกระเด็นไปแล้ว
<laughs> ต้องเตือนท่านผู้ชมนะคะ
<laughs> อย่าทำแบบผม
อย่าทำแบบพี่อาร์ตเขา
ฮะ
พอเขาเริ่มมีน้ำมันนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่ปลาก็ได้
ครับ
พอผัดเริ่มสุกนิดเราก็เดี๋ยวรวมกับปลาหน่อย
ครับ
ก็ได้ โอเค พอของเรานี่นะคะ เห็ดเราเริ่มสุก
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะ
แล้วนะคะ เราจะใส่ปลาช่อนของเราเลยก็ได้
ส่วนใหญ่ใช้ได้แล้ว อ๋อ
นะคะ ลงมาผัดด้วยกัน
ลงอัพ ครับ
นะคะ
เอาปลามาผัดเลยเหรอฮะ
ใช่
เออแปลกมากปกติพอทำข้าวต้มก็ต้องปลาไปต้มเลยไม่ใช่เหรอฮะ
เราจะให้เขาสุกก่อน
อ๋อ
สุกจากข้างนอกบางทีเขาบอกว่าพอไปต้มเลยแล้วไปคนมากๆอาจจะมีกลิ่น
ฮะ อ๋อฮะ
อาจจะมีกลิ่น
ครับ
งั้นเราก็ผัดก่อนให้เขาสุกก่อน
ครับ
เราจะได้แค่ใส่ไปในน้ำซุปเฉยๆนะคะ
อ่า งั้นก็จะปลา
อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงแต่ปลาเขาน่าจะสุกง่ายหน่อย
ลงไปผัดอ่า ฮะใช่ใช่ครับสุกง่ายแน่ๆน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเนี่ยฮะพอชื่อคล้ายๆกันคนก็จะเอ๊ะมันคืออันเดียวกันไหมเออหรือปลามีตับเหรอ <laughs> น้ำมันมาจากตับปลาตรงไหนอะไรยังไงจริงๆเป็นไงฮะอาจารย์
จริงๆน้ำมันตับปลาเนี่ยฝรั่งเขาจะเรียก cod liver oil แต่สมัยก่อนพี่เคยทานตอนเด็กๆไหม
อ๋อ เคยเคย
น้ำมันตับปลาที่ผู้ใหญ่เขาให้ใส่ช้อนแล้วเราก็ทานเลยแล้วก็จะไม่มีเด็กคนไหนชอบว่ามีกลิ่นนะคะแต่จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเชื่อว่าให้ทานน้ำมันพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ลดการขาดวิตามินดีหรือการขาดวิตามิน
ใช่ใช่เราก็ไม่ชอบเลย อ่าใช่ครับ
A จริงๆแล้วเมืองนอกสมัยก่อนอาจจะได้วิตามินดีจากแสงแดดน้อยเขาก็ให้เป็นอาหารเสริม
อ๋อ อ๋อในเมืองหนาวเขาจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องในเมืองหนาวคนไทยก็
ครับบ้านเรานี่แดดเต็มเลย
อาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่ แต่จะได้วิตามิน
ฮะ
A เสริมว่างั้นเถอะนะคะ
ครับอื
ซึ่งจริง
ม
cod liver oil เนี่ยน้ำมันตับปลาจริงๆไม่แนะนำในคนท้องนะ
อ๋อเหรอครับ
เพราะความที่เขามีวิตามิน A ซึ่งมัน toxic กับคนท้องเมื่อปริมาณมาก
ทำไมฮะ อ๋อ ครับ
นะคะนั้นบางทีเหมือนกันคืออันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีคือเวลาเราไปทานหรือแนะนำคนเนี่ยต้องเลี่ยงให้ถูกหรือเจาะจงให้ถูกใช่ไหมคะ
อืม ฮะ เออ จะเธอจะเอาปลาหรือตับปลากันแน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องอันนั้นต้องระวังเพราะว่าวิตามิน
ครับ
A พอเกินก็ถือว่ามีผลพิษต่อร่างกายมีพิษต่อร่างกายอยู่สำคัญ
อ๋อ ได้ฮะ ตอนนี้ปลาเราเริ่มสุกแล้วนะครับเราต้องให้สุกเลยหรือว่าเดี๋ยวเอาไปต้มต่อไหมครับมันจะ
ไก่แล้วค่ะ จริงๆไม่ต้องสุกมากก็ได้นะคะน่าจะให้ซีลให้มันมีสี
งั้นขนาดนี้ก็น่าจะ
นิดหน่อยเนี่ยก็นำไปใส่ในซุปได้เลย
อืม ครับก็น่าจะได้แล้วนะฮะ
นะคะน่าจะได้เลย
ซุปเราเป็นไงฮะอาจารย์
น่าจะกำลังเดือด
นะฮะร้อนไหมฮะ
พล่านเลยค่ะนิดหน่อย
ซ่านะฮะ
โอเค
เอาละปลาเราก็ส่วนใหญ่ก็สุกไปสัก 80% 90%ละเหลือนิดหน่อยเองอะไรต่อครับอาจารย์
เสร็จแล้วเราก็นำที่เราปรุงทั้งหลายในกระทะเนี่ยใส่ลงในหม้อเลย
ฮะ อ๋องั้นผมปิดไฟนี้ก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
อ่า ใส่ในน้ำซุปที่เราต้มไว้
ใช่ถ่ายน้ำซุปของเราเลยนะคะ
ทั้งปลาและเห็ดนะฮะ ใส่ลงไป
นำไปใส่รวมกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีทั้งเห็ดมีทั้งปลาแล้วก็เครื่องเทศที่เราผัดในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นกลิ่นก็จะมานะคะอยู่ในน้ำซุปเลย
ฮะ ครับใช่ ฉุยอ่ะ นะ เราคนไหมไม่ควรคนใช่ไหม
คนนี้ไม่ต้องคนมากนะคะเดี๋ยวเราค่อยคนเราปรุงก่อน
ปรุงรสก่อน
นะคะเดี๋ยวเราจะปรุงรส
เราใช้อะไรปรุงรสบ้างฮะวันนี้มีอะไรบ้าง
เราก็จะมีข่า
ข่านี่เพื่ออะไรฮะ
นะคะ ดับกลิ่นปลานั่นเองมาช่วยดับกลิ่นปลานะคะบางคนไม่ชอบข้าวต้มปลาเขาจะมีกลิ่นนี่เราก็ช่วยเขา
ดับกลิ่นปลา ใส่ข่า ครับ
นะคะซีอิ๊วมีซีอิ๊วขาวอันนี้ก็ปรุงรสเอามาปรุงรสเฉยๆค่ะ
ซีอิ๊ว ขาว ฮะซึ่งนี่เราก็กะตวงปริมาณไว้หมดแล้วนะฮะจะพอดี
แล้วก็พริกไทยก็โรยตามชอบ
พริกไทย ชอบเยอะโรยเยอะชอบน้อยโรย่น้อยชอบหมดโรยหมด
นะคะ ใช ก็ได้
ให้ฉุนๆหน่อยให้อร่อยต้มสักครู่หนึ่งเพราะจริงๆทุกอย่างก็สุกแทบจะหมดแล้ว
หรือว่าโอ้ สุกแล้วใช่ใช่เราแค่ให้รสชาติเราพอใจแล้วเราก็ ไปขั้นตอนต่อไปได้
เอาไม่เอาข้าวลงไปต้มเลยครับ
เดี๋ยววันนี้เราไม่ต้องต้มข้าวเราคล้ายๆเป็นเมนูลัดทางลัดนิด
อ๋อ ฮะ คือเราไม่ใช่ข้าวต้มแบบที่คุณเคยใช่ไหมจะเสิร์ฟอีกแบบหนึ่ง
ๆถูกต้อง ใช่ค่ะ
ทิ้งให้เดือดนิดนึงเอ้ผมว่าปิดไฟก่อนนะฮะ
ปิดไฟได้เลยสว่า
นี่เห็นเตรียมไว้ขนาดนี้นี่สำหรับกี่ที่ฮะเสิร์ฟได้กี่คน
ประมาณ2คน
2 คนนะครับ
ประมาณ 2คนกำลังดี
เพราะเนื้อปลาก็เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
อ่ะถึงเวลาเสิร์ฟแล้วครับหิว
เย้หิว
เตรียมชามแบบนี้ไว้นี่มันชามก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะ
<laughs> เหมือนเลยนะคะ
เราจะยังไงดีฮะเสิร์ฟแบบไหนฮะ
เราเอาข้าวลงมาไว้ในถ้วยก่อน
ข้าว
นะคะเราก็เป็นข้าวกล้องวันนี้เราเลือกข้าวกล้อง
ใส่ในถ้วยไม่เอาไปต้มนะฮะ
ไม่เอาอะค่ะอันนี้เราก็เขาสุกของเขาละเราองลงถ้วยได้เลย
เป็นข้าวกล้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ใส่ไว้ในถ้วยวางไว้ตรงกลางเลยนะฮะ
สวยงาม
ต้องไงต่อครับ
แค่นี้ปุ๊บใส่เข้าไปในถ้วยได้เลย
ราดลงไปเลยเหรอฮะ
ถูกต้อง แค่นี้เอง
อ๋อ นี่เป็นข้าวต้มในอีกเสิร์ฟอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ จริงการที่เราไปเอาปลาไปผัดในกระทะก่อนเนี่ยก็ช่วยทำให้ปลาไม่เละด้วย
รวม ใช่ครับ นี่
มาแล้ว
เป็นข้าวต้มอีกรูปแบบหนึ่งนะครับการเสิร์ฟเอาละ
ใช่ค่ะ คราวนี้เราก็ตามผักด้วยตามใจชอบและ
ด้วย ครับ
ชอบผักเยอะผักน้อยดับกลิ่นอะไรก็แล้วแต่เลย
ก็ผักที่เราคุ้นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครจะชอบจะใส่เพิ่มอะไรก็ปรุงอะไรได้เลยนะฮะ
ได้ละ ข้างๆก็ได้
เรียบร้อยฮะ
กลิ่น
หอมจริง
ใช่ค่ะ
ปกติพอบอกข้าวต้มปลาอะไรเงี้ยธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ข้าวต้มปลาช่อนที่เราคุ้นเคยมากๆแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องนะวิธีจะนำเสนอวิธีจะเสิร์ฟเนี่ยมันต่างไปมันก็ดูน่ารับประทาน
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะเพราะเรามีเป็นปลาช่อนใช่ไหมคะตัวปลาเป็นปลาช่อนส่วนข้าวนี่จะเป็นข้าวขาวก็เป็นข้าวกล้องแล้วปกติข้าวต้มก็ไม่ได้ใส่เห็ด
ครับ ครับ ก็เปลี่ยน
วันนี้เราเติมเห็ดด้วย
ใช่ใช่ ครับ
ถูกไหมคะ
แล้วก็เสิร์ฟแบบนี้วิธีการแบบนี้นะครับก็ทำให้ข้าวต้มธรรมดากลายเป็นข้าวต้มที่มีอะไรพิเศษขึ้นมา
ถูกต้อง
และความพิเศษจากโอเมก้า 3 อยากให้อาจารย์ซาย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
มีประโยชน์อะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะอย่าลืมว่าเน้นๆนะคะเรามีรูปหัวใจเห็นไหมโอเมก้า 3 นี่เราบำรุงหัวใจ
<laughs> บำรุงหัวใจก่อน
บำรุงหัวใจนะคะแต่อย่าลืมว่าเขาบำรุงสมองด้วยข้อเข่าเสื่อมบำรุงสายตาแล้วก็หลายๆอย่างคือลดการอักเสบโดยทั่วไป
อืม ฮะ ครับ ครับ
นะคะตรงนั้นสำคัญ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกสารอาหารหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับร่างกายเหมือนกันครับอ่ะชิมกันเลยไหมฮะ
ใช่แล้วใช่ค่ะ เอาเลยค่ะเอาเลย
ลองชิมดูนะครับน้ำซุปเป็นไงบ้างฝีมือ
นะเริ่มจากซุปก่อนละกัน
ของเราที่ช่วยกันทำใช่ฮะ
อืม
กำลังดี
กำลังดี
กลมกล่อมไม่เค็มแล้วก็มี
ได้กลิ่นเครื่องเทศหลายๆอย่างไม่เหม็นเลยไม่คาวเลย
ฮะ โอ้หลายนะ หลายอย่างบอกใช่ไม่มีกลิ่นคาวของปลาครับอ่ะไว้ชิมเนื้อปลานะฮะ
ใช่ค่ะ
ปลา
อือหือ <laughs> หยุดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่บอกนะว่าเป็นยังไง
บอก <laughs> ทานต่อ
ตับร้อน
<laughs> สรุปว่าอร่อยนะคะ
ใช่ครับอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพร่างกายที่สำคัญที่สุดก็คือให้มีร่างกายที่แข็งแรง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาก็คือจากอาหารและการออกกำลังกายนี่แหละ
ถูกต้อง
นะฮะโอเมก้า
ค่ะ
3 ก็เป็นอีกอย่างที่สำคัญมากที่วันนี้โดยรวมเรานำมาฝากกันเดี๋ยวช่วงต่อไปต้องไปดูว่าออกกำลังกายยังไง
ใช่ค่ะ
โดยคุณบ๊วยแล้วก็อาจารย์ต้นนะฮะ
ใช่แล้ว
วันนี้อาจารย์ซ่าและผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราจะออกกำลังกายเกี่ยวเรื่องของเท้าก็คือเดินและวิ่ง
อืม
วิธีการเดินแบบนี้มันช่วยดึงไขมันไหมหรือว่าวิ่งดีกว่าครับ
ได้ ถ้าเราต้องการเรื่องของลดน้ำหนักที่คุณจะคิดเป็นจ็อกหรือวิ่งคุณก็เป็นแค่เดินแต่ให้มันเดินเร็วกว่าปกติที่คุณเดิน
แบบนี้นะประมาณนี้อ๋อ
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเกิดต้องการวิ่งเร็วเท้าจะสัมผัสพื้นน้อยที่สุดแต่สัมผัสพื้นบ่อยที่สุด
ใช่ไหม ใช่